อ่ะอันนี้ก็มาประกอบชุดกันแล้วนะครับ ชุด live สดนะ อันนี้ผมก็เป็น GoPro นะครับมี GoPro หนึ่งตัว แล้วก็ตัว Sony แซด วี สิบ ขาตั้งนะครับที่บอกอ่า ก็ตัว GoPro นี้ก็ต่อเข้า Capture Card นะครับ Capture Card ตรงนี้นะเรียบร้อยแล้วภาพก็ออกปกตินะครับ อ่าอาจจะไกลนิดนึงนะครับเพราะว่าผมถามแล้วเขาอยากได้มุมกว้างๆก็ไม่ได้อยากไปเจาะอะไรมันไม่ได้คอนเสิร์ตนะครับมันเป็นงานแสดงนะครับแต่ถ้าเจาะเราก็ใช้ตัว Sony แซด วี สิบ ก็ไม่ได้เจาะมากนะเพราะผมก็ไม่ได้เอาเลนส์ tele มาเอาเลนส์ kit ธรรมดามานะครับอุปกรณ์ก็ง่ายๆนะครับก็มี notebook พวกแอปที่ใช้เขา โอ บี เอส นะครับ ใช้อ่า Prism ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแต่พอดี Prism ผมยังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ อ่า อาจจะลองดู แล้วก็อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ครับเรียบร้อยแล้วเห็นไหมขาตั้ง power bank อ่าต่อไฟต่อไฟ GoPro GoPro ก็ต่อไฟตลอดนะครับอ่าอันนี้ก็ใช้ ตัว แซด วี สิบ ผมก็ใช้เป็น ยังไม่ได้เปิดนะครับผมก็ใช้เป็น power bank เหมือนกันนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วเห็นไหมไม่ยากเลยนะครับสำหรับใครที่ใครอยากจะ live สดด้วยอุปกรณ์พวกนี้นะครับ ก็ตามนี้นะครับแค่นี้ง่ายๆนะ อ่าน่าจะไปทำกันได้นะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็ถามผมได้นะครับเดี๋ยวจะยินดีจะตอบให้ อ่า นะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ดึงสัญญาณตัวนี้เข้าไปนะครับพอดีเดี๋ยวรอปลั๊กไฟอยู่ ปัญหาตอนนี้ปัญหาจริงๆก็คือปลั๊กไฟนะครับ มีแล้วมีโลแล้วแต่คล้ายว่ามันเป็น อ่าโลของผู้จัดงานเนี่ยเขาเตรียมไว้ให้แล้วแต่มันเป็นสามขาสองขานะครับยังเสียบเข้ากันไม่ได้เราต้องไปซื้อปลั๊กแปลงมาก่อน อ่า ครับเสร็จแล้วก็ไปไลฟ์กันได้สำหรับ การจัดชุด live สดของน้าจุ๋ยก็มีแค่นี้นะครับง่ายๆนะไม่มีอะไรมากนะครับ มือถือเปิดสัญญาณนะครับ notebook อ่า หนึ่งเครื่อง นะ อ่า capture card แปลงจาก เอช ดี เอ็ม ไอ เข้า ยู เอส บี นะครับเพื่อเข้าคอมพิวเตอร์นะ อ่าต่อสัญญาณจาก GoPro ก็ได้ต่อจากตัวนี้ก็ได้นะครับอ่าแต่บางทีผมจะอาจจะ ตัวนี้ก็ เฮียเขาก็แค่เอาเขาเอามุมกว้างก็เลยใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับแต่มันสามารถสลับได้นะมีปัญหาอะไรพวกนี้ อ่านะครับ อ๋อแล้วก็ขาตั้งขาตั้ง เขา power grip นะครับใช้ power bank ธรรมดาก็ได้อันนี้แล้วแต่สะดวกนะครับกล้องกล้อง Sony แซด วี สิบ หรือ GoPro กล้องอะไรก็ได้นะครับที่มี Clean เอช ดี เอ็ม ไอ อ่าใช้ได้หมดนะครับแต่ที่ผมนิยมใช้ GoPro ก็เพราะว่ามันสามารถต่อไฟเข้าได้เลยมันทำให้เราถ่ายนานไม่มีปัญหานะครับแต่ GoPro เนี่ยต้องระวังนิดนึงก็คือมัน มีปัญหาถ้ามันใช้ ตัวแบตเตอรี่ของมันเองเนี่ยชาร์จถ้าชาร์จไปถ่ายไปต้องถอดแบตออกนะครับทำไม่ได้นะผมไม่แนะนำ ถอดแบตออกนี่ผมก็คือถอดแบตออกแล้วผมก็ต่อไฟตรงเข้าไปแต่จน กล้องเนี่ยผมใช้ Sony แซด วี สิบ เพราะว่ามันใช้แบตเตอรี่ dummy ได้นะครับต่อไฟแค่นี้เข้าไปเลยอ่าแบตเตอรี่ผมก็ไม่ได้ต้องเสียบนะครับแต่จริงๆมันก็ชาร์จได้อะแหละ แต่ไม่เป็นไรผมชอบอย่างนี้มากกว่านะครับเพราะว่าชัวร์มันกล้องไม่ร้อนด้วย save เรื่องความร้อนกล้องด้วยนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงลาไปแค่นี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel นะแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับผมสงสัยอะไรก็ถามมาได้นะครับสวัสดีครับ